พอยามาพี่น้องมาถึบปลาทีนึงอูุู้นึ่งหนึ่งหูหูปลาสุดกลาสุดโอ้ตัวเบ่งเหี้ยวดูดิดันบงอ้ยวิโอ้เฮ้ยถือแล้วถือแล้วอยู่โอ้ยโอ้น่านี่พี่น้องอะไรนะมันนี่น้องมีที่แสะเนาะผ่าเรเไดมาโอ้อนี่แสะ มาพี่น้องยี่ของแล้วกันกูเอาให้ปู่าย้ในในก่อนอื่นแล้วก็มาทำเล็กดแมันเอ่ะเด้อปู่ยต้ในเลยยี่ขลงรันรันดิบแห้งไดยถ้ากินมือแรกนี่มันคุณนี่เห็นมันมมนได้พยายามนี่ให้เตะบ่าบ่าบ่าคู่รังเลยมันเลยสุกมมนได้ สบายดีพี ies, um, ่น้องสบายดีซีเบิร์ตทุกบุตรก็ด้วยเนาะมืัอนี้เขามาใส่เวทนะพี่น้องมากับน้องแฝดและน้องเลี้ยวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเนาะยูฮ่วยพี่น้องบรรยากาศอาเอาคลิปใหม่มาผานพี่น้องเนาะลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์บาวกี่เด้อพี่น้องเนาะว่ายังหายจากคลิปไปรุ่นเนาะจาเข้ามาเป็นกำลังใจมา ปั่นยอดวิว่เนี่ยพี่น้องเพราะว่ายอดสมุงก็ตกแห้งเนาะเนื่องจากเขาค่าเบี้ยค่างานไล่นะเขาก็เลยมีโอกาสมาใส่เบ็ดอยู่หวยเขากระสีมากินเขาอยู่หวยเลยเนาะกระสีหาหลาะใส่เบ็ดป้าที่นั่งใส่อาันี่นดันนี่เนาะอันบังกันพี่น้อง

มันก <c ười> ็งแคพี่น้องานีมเดียวน้องเดียวปากี้ดิแนกระควองงองกันพี่น้องตอนนี้นะเขาสมหกเดือดเบ็ดลอยไปเนาะมดูดดอดเดดบาเดอชอแ้แชอ ก็เจ็ดสิบแปดเออก็เจ็ดสิบแปดล้วอยจ็สิบกนงอันนี้เจ็ดสิบก้าเจ็ดสิบแปดบานเจ็ดสหกเจ็สิปดบนบ

เอาพี prayed, ่น no, so er, ้องน้องแพทย์เพิ่อนป้าช้เบื่องนะเนาะเขาก็บิปใส่กับน้องเดียวเบื้องนีูนะใส่คนละพังเนาะไปใส่จะเลยวะเออทันทอใส่ก็ใส่ได้เลย มือจะลบกไหมหลอกเดี๋ยวลองเดี๋ยวเป็นคนใจนะบางทอกีเป็นคนถือกล่องเลย เราใส่ในมุนหัวใหญ่เอาเลบเบิ้หละนะหละนะ้เบูะนะ๊าเบ็ดบนะีดมาเนาะมาบีดเบิ้ลขัาวคื ใส่ไว้ฮะอืมใส่ขังเลยบดจ็กลังเลยเสียดใส่เองเดียวเนาะแค่รุมมันจาะอะไรใส่หรอวะมันไม่ใส่มันหกกหลายบ่หกลายหกลาย เน้ส่คังบกใหม่นี่โกคักคักคักาใส่มงคักคักเลใช่ือเป่น่ะ ม่การดีหนามอยูโอ้เป็น hmm. ช no, yeah, ูรเนาะได้แล้ว้ไปน้องเรียบปนใส่พี่น้องใส่ในถ้ำในหูเนาะไปเลอ๋อพี่น้องเนาะเดียวนี้อาก็ใส่แล้ยลนะเ้าก็ยางมาาอยามลงนะเยังเกก มีบ่สนิยมผมดินเลยยเลนได้ยูเล่นบบสเนนีนบาสนีก็ได้งานตรนี่จโนยก็ไปได้ยังไงจนยบ่เจโนย์กาลมาคือเนาะเขาไปอยู่คนนะเราลุกไปอยู่บ้านเขาไปไปเลยไปเ ไปจะได้เร็วมันกำลังกินใช่หรือถือไปได้ถือบ่เ่เนียโอ้หูโอ้อ้วงให่น้องปลาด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 พี่น้องมันแล้วมันแล้วตัวแรงแห่มนเออ Nó oh, sẽ không xe không? Chắc đi đấy mà rút đấy Ô Bây giờ đây hủy sức đi chạy bó Mẹ mẹ mẹ, tớ lẹc lên đây này Ô, oh. tớ lẹc man lên đâu Ô ừ. Ngoài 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 lắm không? Tớ nào đi Băng mưa, băng mưa Ô Chạy vô ăn thịt với cậu phì chìm lợp Lợp bó? Ờ, Đấy Lửa, น้มฟังนิพุ่มนกินสดปลาลากปาก้อนปเล็กงกันคักมันเลยมันเลยเอาชิบปยาเบื้องกินอะไรที่นองเนาะไปเลยไปเลยูน้ำลึกนะลกลึกเต็มลยกเปียกเลยพวอ้าวุ๊เห้งบอ๊อ้เดยจะได้ลอยห่างอยู่

nó xây nên thầm nhau nó liều phần xây bố hên yên thử thử yên không Thử subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ตัวไงวะจะวัววิวีนางจะพังวีทัวร์จะพังวีได้ถือบ่ไเ็งบ่เเค็งอู้หูิงจะถือตัวหนึ่งวายน้องแพะเพิ่เนี่ยว่าถือลายนี่เลยจะเรื่องอเถอะังเ็นจะได้ลังนี่ถือถอีนาะ

คมันเลยนะต้นนี้ก็ได้ไล่ถึงนะพี่น้องออกมาร่วมกันเลยนะน้องเผ็ดเลยกับแบบกรายนี่โป่งเนี่ยเดี๋ยวเลยสาวเป็นสาวป่ายนุ่งสาวไปตู่เลยเดี๋ยวเี้เขากับพักผ่อนก็น่าผีน้องเนาะจุดหน่อยเขาก็สซีเลาะขึ้นย่ามอลไลงมาเลยกินเขานะเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลา mò xì thiêng này nó mò xì xì họ này nó Để họ cả con quan cho nói cái nòng thì dăm nó còn nó ngon phải làm làm nó Vô thiếu không? Vô thứ không? โอ้ยเยโอ้ยนี่ฉันนไปดิโอ้ตัวมันไงเว้ยมัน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 โอมันนี่เหนือข้าไเนาะอุ้ยเขากำลังเหรอยามขึ้นมานะพี่น้องเนาะเจ็บเจลังมันปักกลังเห็นถือลังหนึ่งเนาะบ่ยามมากอะไรลังเต๋วเลยเพามันบุได้วะป่านี่มันมีลังมันลังมันเป็นรังมันปักมันมีน้ำดิมันเหมือนป่าป่าหลันเหมือนกันกับป่ารถดดิ มีน้ำดิมีกิลางลอป้านี่น้ำมันชิ่เงากว่าเออเงกว่าแล้วากปวดด้แม่แล้วก็ปดอองง่าพอมันกินเหลือคลายๆกับเอียนอืมยนน้ำบุถึงเนาะปลาไหลเป็นไถือบ่โอตัวใหั่บุปลาดิแหละล้ัวตุ้งยงเลยจะได้จะถือบ่ จ๊ตเลยโอ้ทำสีโตัตมันอยู่ไหเขาถึงจตแนองตก็ได้โต้าลงมาคืจังถายกวนี้เนาะเลพี่น้องน้องคือโอ้โโ้โอ้โอ้้อ้ออ้้ โอ้โหโอ้โุงใหญ่มา้าค้าค้าตัว่งใหญ่ลงโอ้จะได้ตัวจะเ็นยังตัวนี่ไม่ยังเลยฮะรองรองไม่ดูโอ้หมอนี่คเยปแกสลักบุดรอว่ะไร พี่เจอไรพี่เจอไรลายยางโอ้ลายยางเนาะงามเลยไหดูไกรงกละหม่ไหมกรเบิดเนาะถ้าผ่านหมดเสร็จได้ใช้เลยนี่โอ้แบกเมื่อแลบนี่บอกหมดเลยเบาเนาะ เต็มตองนี Hello, so ่ย oh. oh. e. ่งกินก้อยมาดิเว้ยยังลยฮะซงโอ้บราโอยเผาหวยีนะีเนาะโอ้ดด้หานในทุ่งพอสุงเดี๋ยวหลดเดลงมอไปจาลังสียนะพี่น้องถือเลยปลาลาปลาลาปลา ปลันเน่ยู้โอ้โหปลาปลาดนี่ดโอ้โอ้โหมันจะไปมันไปโอ้อาโอ้ตบงใหญ่มาโ้โอ้ถือข้าวารมาแล้วมือนี่มาแล้วมาแล้วจะได้ครึ่งรูปของเขาครึ่งแล้วครึ่งเลยเนาะโอ้ได้ลายเนะ ติอขึงเลยพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องคึงอยู่ก้นไม่ได้คึงอยู่ปากคึงอยู่ก้นเดี๋ยวสิลงยามลงไปนะกินเขากินหนามนะพี่น้องกินบบกินกินแต่น้ำไหมโบกินบอกโอ้ดีดีโบเปลืองกินแต่น้ำไหมโบกินเออมุกเขกินโบก็ก็กินนะเราพี่น้องเราเดียวนี่เราก็มาหอดบอนที่พักเลยนะเราก็ลังดังไพไว้แล เพื่อพาแล้วห้องกระสีหาทำการหาปีงคงคงกินเนาะเดี๋ยวนี้น้องเลี้ยวเพิ่นกระลังเผาพังน้ำนะพี่น้องเนาะกินกับปิ่งป้าแน่เดี๋ยวห้องสีไปหาทำการเสะป้าเนาะกลัวป้าก่อนกลัวจะมาวะกลัวกูวะกูมีหมอปะคนป่าเอ้คนป่าจะเป็นคนป่าคนป่าวะใช่เลยป่าจาก จบางหนามคมลายมึงนะพีน้องผู้พระโลภพางุ่มปะอ่ะปลานาหวยคมลายนะเกือบว่าครื่งพังโลภพางุ่มปะมาเห็นยังเลนี่ถึงป้ก่อนถึงป้าี่ยปลาห่อคมลายอยู่ไหมอ้ยลายเติบอยู่อดกินะอยูด้กินอยู่เดียวหอไม่หิหอก็ได้ ผาก็ไม่ได้มาพี่น้องเว้ยลืมเห็ียบจะได้ละวันหอนแบบว่าติ๋วมันสูตรใหม่เนาะสูตรใหม่สูตรใหม่เอาลูกบ่งคบมาก่อนใส่เอาสิหาเบ่งป่าใสา่ว่าป่าอันนี้ผสูตรเนาะมือผสมตัวนึงเปลี่เนเดี๋ยวมันสิเส็ดมันจะได้นาะ โซก็ทออกก่อนหักอยู่วะยี่สิบแสกเนาะผ่าลงได้ม้าโอ้นี่แสกสุดแสกเออมาโต้องเล่นลุนไงลุนอี่สิบแแบบโบราณ สุดเก่าสุดผ่าใหญ่เนี่ยนี่โอ้ยเว้ยมื่นมนปานมืนตัวมื่นบ่ระวังปานมเลยเขาบอกมันมืนแสบปะแสบป่านยังเมื่กี้ใส่ไปีเนาะ กำลังใส่ซามตุนี่โอ้โหคักแล้วนะฉันสิกเกนบาทนี่เซ็งเส็งเเลยพี่จะได้กูซื้อนมแข่แก่ใคยแก่อีโอ้คับบ่คักโอบตายเลยีีก่ที่ชุบเงี้ยพก่นออานะยูาิกก้าัเป่าทุกเอา นี่ปลาสูตรตัวหนึ่งแต่สูาล้านแต่ปลาลานนะใส่เงนคือขึ้นไม่จีตือปลาคอปลาดุกพี่น้องปลาสัตว์ปลาลานเปิดตังค์สิได้ไหมรยากาดีเท่าปลาเท่าโรงพี่น้องเอ้ยดีดีแห้งดีไรเงี้ยดีคอยดอกดีแห้งดีแห้งเหรอดีแห้งสับปยา ถั่วไหลลายข้าบดไหลล้านข้าข้าเดียวเบิดข้าเดียวเบิดมันข้าเดียวเบิดเสียด้วยข้าเดียวเบิ้ดเดียวเบิ้ดสามสิเกินบานนี่ กออกเลยก่อนอื่นเขากะให้จะทีจะทานก่อนล้วะพอใดให้มนแหลกแข็งมานก่อนที่เมื่อพอใดเมื่อเื่อนเมื่อสั่เตัวแหลมพอใดมานีวาพี่น้องยิเขาน้กันกูเอาใหู้ตายก่อนอื่นพวกกล้วำเล็แขงมันเดียวดิเียวดิยเดวดา ฮะเออางนี้เยชอดูลานลานดิแหงไดกินมือแรนี่คนมมันมันเด้พยายามนี่ให้เต้บะบะบะลังเลยมันเลยสุกมันได้เลยมาแต่กัไน้คำกับผู้ได้บ็ดก่อนอป้าไม่จะกได้เปเอาเ้ยใำได้ เข็มบ่เข็มป๊อปพีเข้มตปนงวดเป็นงวดมใจตปงว่้ไม่ม่้ช 嗯，我第一不下。 เขาขายเขาเขาใรงเลยครับมันมาลงเลยน,มามาน่า,ร,า,นารู้จั่ขาของห้าเรวขาเลยเอาเน้ะพีน้องเนา่เดี๋ยวนี้ก็สีไปยามเนาะหลังจากเขากินเขากินนนะ้ำแล้วน,น,นะไปดไปหาย,ย่ามก่อน <c oughs> ยามแล้วเขาก็สีนังสภาพยู่เทิ่งแล,ล้กูมาเลยนะเดีเเ๋ยวนี้มันก็เป็นเวลาสองโมงลเลนะ ไปน้องแพะจะสิไปบงเน่เาไปบ้างคะมน้ำอีพี่เนมน้ำลุ่มเนาะโอ้โอหลบโอ้ผมยานี่เนาะมันถือเลยไปลงป้งลแปดีดีโอ้ไปยุกุุู้ใหญ่คุใหญ่พี่น้อเนียมานมาไอ้ถือบ่ถือบ่ทงน่ะ Ô cà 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 Thân là cả thử vinh động không Ô chưa biết là. Ô chưa biết là. Ô chưa biết là. Ô là. Ô chưa biết là. Ô chưa เดี๋ยวนี้เขากับสิกูเบ็ดเมื่อนะพี่น้องเนาะยังเลาะลงเลยกูเมื่อเลยนะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะไปถือว่าถือขี่ดื้อนหน่อยดิถือว่าใส่ใส่โอ้ยเซ็ตบานี่เสียมเพชรขาด

อูปลาสุดปลาสุดโอ้ตัวบึงเหี้ยขึ้นอู้ขึ้นยับบึงตัวนี้ตัวนี้คือไปเจอไอ้ถือวะอู้บุถือพี่น้องซื้อตัวนี้ฮาวกูเลยนะขำเลยนี่พี่น้องฮาวไก่นะวันนี้เนาะเบ็ดกระโคามาลายฝุ่เบ็ดฝุ่ป่านอยู่ในของนี่ก็ได้ไล่ตืมเลยเนาะ พออยู่พอกินเลยนะเดี๋ยวสิมเมื่อก่อนพี่น้องบานี้อ่านเนอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เขากะสีขอจบคลิปเพียงท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ <c oughs> สำหรับคลิปนี้เบากี้ขอกล่าวาวา่าสบายดีพี่น้อง